คำเตือน การใช้สมุนไพรหรือยาแผนโบราณ ควรศึกษารายละเอียดและสรรพคุณ รวมถึงผลข้างเคียง หากไม่มั่นใจไม่ควรใช้ด้วยตนเอง ควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือเภสัชกรแผนไทย ก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผม พบกับคนลาไพ่ Channel แล้วพี่น้องครับมื้อนี้กสินำผ้าพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเบิ่งสมุนไพรตัวหนึ่งนะครับ ที่เพิ่นมักเกิดนำตามพื้นที่แฉะนะครับหรือว่าน้ำตามริมถนนริมทางเนาะพี่น้องนะครับครับนั่นก็คือต้นตำแยแมวนะครับพี่น้อง ครับลักษณะของต้นตำแยแมวนะครับอาสิมีความสูงประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรนะครับ ใบเป็นวงรีนะครับ ปลายใบม่นนะครับ สีเขียวนะครับ ขอบใบ ยักเล็กน้อยเนาะพี่น้องนะครับ ด้านบนใบนะครับสิมีขนบางๆนะครับ ขึ้นปกคลุมอยู่นะครับ แล้วก็ออกดอกนะครับ เป็นช่อนะครับ สามารถแพร่กระจายขึ้นตามที่ต่างๆนะครับ ได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็บ่จำเป็นต้องได้รับการดูแลนะครับ ทำให้มักจะพบตำแยแมวนะครับ ในลักษณะของวัชพืชนะครับ ตามสถานที่ รกร้างต่างๆนะครับ หรือริมถนนเนาะพี่น้องนะครับ ครับนี่ก็คือลักษณะของต้นตำแยนะครับพี่น้อง ครับเพิ่นก็มีประโยชน์ดีๆนะครับ หลากหลายอย่างเลยพี่น้องนะครับ ครับส่วนใบของเพิ่นนะครับนำใบสดนะครับมาสับนะครับเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเดี๋ยวต้มนะครับกับน้ำนะครับใส่รับประทานนะครับ เพื่อเป็น ยาขับเสมหะนะครับ แล้วก็ยาระบายนะครับ แล้วก็ขับพยาธิได้พร้อมนะครับ พี่น้องหรือนำมารับประทานเป็นอาหารได้นะครับ นอกจากนี้นะครับ ใบสดนะครับยังนำมาบดนะครับตำผสมกับเกลือนะครับแล้วถ้า บริเวณผิวหนังนะครับที่เอ่อ เขาเป็นโรคผิวหนังนะครับเพิ่นสิซอยได้นะครับ พี่น้องนี่ก็คือเอ่อแล้วก็ส่วนใบของเพิ่นนะครับ แล้วก็ส่วนต้นของเพิ่นนะครับ นำมาต้มนะครับคั้นเอาแต่น้ำนะครับ รับประทานเพื่อซอย ขับเสมหะนะครับเป็นยาระบายนะครับแล้วก็ใส่เป็นยา ซอยร่างนะครับเมือกนะครับแล้วก็ทำความสะอาดทางเดินอาหารได้พร้อมนะครับพี่น้องแล้วก็ส่วนรากของเพิ่นนะครับนำส่วนรากนะครับมาต้มกับน้ำนะครับ ดื่มนะครับเพื่อเป็นยาระบายนะครับหรือเป็นยาถ่ายพยาธินะครับซอยบรรเทาอาการของโรคหอบหืดนะครับแล้วก็ซอยบรรเทาอาการปวดท้องนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถนำมาใส่ดื่มนะครับก่อนอาหารนะครับ วันละแก้วนะครับเพื่อใส่เป็นยาบำรุงร่างกายนะครับแล้วก็ซอยกระจายเลือดนะครับแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับ แก้เมื่อยล้าอ่อนเพลียนะครับพี่น้อง แล้วก็ มีการต้มนะครับลำต้นนะครับหรือทั้งต้นของเพิ่นนะครับมาใส่เป็นสมุนไพรเพื่อบรรเทาอาการของโรคต่างๆนะครับ แล้วก็ยังใส่เพื่อฆ่าเชื้อนะครับแบคทีเรียได้พร้อมนะครับพี่น้องส่วนต่างๆนะครับของต้นตำแยแมวนะครับสามารถนำมาใส่เป็นสมุนไพรนะครับเพื่อรักษา และบรรเทาอาการของสภาวะต่างๆนะครับแล้วก็ส่วนมากนะครับ สัตว์เพิ่นก็มักคือกันนะครับจำพวกสุนัขนะครับหรือแมวนะครับเพิ่นมักนะครับพี่น้อง มันคล้ายๆกับเป็นยานะครับเป็นยารักษา ในร่างกายของสัตว์นะครับ ได้ดีนะครับพี่น้อง ครับนี่ก็คือลักษณะและก็สรรพคุณดีๆนะครับของต้นตำแยแมวนะครับที่ หลายๆคนก็มองเพิ่นเป็นแค่วัชพืชนะครับถากถางของถิ่มเมดนะครับพี่น้องนะครับ ก็นำสมุนไพรดีๆนะครับมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับ ครับก็เฮาสิใส่สมุนไพรทุกตัวนะครับ ก็โปรดศึกษาข้อมูลดีๆก่อนนะครับหรือสอบถามผู้เพิ่นรู้นะครับอย่างเช่นแพทย์แผนไทยนะครับหรือเภสัชกรไทยนะครับ ให้รู้ลึกก่อนนะครับหรือสอบถามแพทย์แผนโบราณนะครับตามชุมชนของเฮาก่อนนะครับให้รู้ลึกนะครับก่อนนำสมุนไพรทุกตัวนะครับมาใส่เด้อพี่น้องนะครับครับฮักกะไลถึกใจกะแชร์คนละไพ่ Channel ด้วยพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคนล่าไพ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้คนล่าไพ Channel ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ